สวัสดีท่านผู้ชมครับ อยู่กับผมครับช่องทีเด็ดเมืองไทย Channel เดี๋ยววันนี้พามาดูรถช่างหน่อยครับ เป็นรถของช่างฟ้าเทอร์โบยำนะครับคันนี้เป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับเฮ้ยไม่ใช่ ตัวนี้เป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ธรรมดาครับพี่น้อง มากับงานปั่นกบข้าวครับปั่นโรตารี่ คันนี้เป็นเทอร์โบของมิตซูนะครับเบอร์ศูนย์ห้านะครับ ช่างฟ้าทำเอง ไอ้หนุ่มเวทแดงครับของช่างฟ้า ปั่นหายสองนะครับทุกคน เสียงนี่ดุดันมากครับ ฝั่งนู้นก็เป็นรถทีมงานเดียวกันครับของช่างฟ้าอันนั้นเป็นเทอร์โบมิตซูศูนย์สี่ครับ แต่คันนี้เด่นกว่าเขาเลย เป็นเทอร์โบใหญ่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกำลังตอนปั่นนาครับว่ากำลังเขาจะ อ่ามีโหลดไหม บอกเลยว่าการใช้โรตารี่นี่เป็นอะไรค่อนข้างที่จะหนักกว่ารถมากนะครับ อู้มองไม่เห็นรถแล้ว เพราะมันต้องใช้กำลังเยอะครับการปั่นโรตารี่นี่ ท่อนี่ เร้ามากครับเสียงนี่โหดนะทุกคน เสียงจะออกแป๊ดๆหน่อยครับ วันนั้นเรามาถ่ายแกเป็นไถครับวันนี้มาถ่ายงานปั่นกันมั่ง มากับโรตารี่ตาช้างครับ ปั่นหายสองนะครับใช้รอบ พี ที โอ ห้าร้อยสี่สิบรอบ โอ้ มองไม่เห็นรถเลยครับฝุ่นตลบอบอวนเลย สบายรถมากเลยครับ ปั่นเบารถมาก ตัวนี้มีสปริงกามานาด้วยนะครับเป็นรอบ สามพันห้าร้อย นะครับ สเต็ปสองเขาว่าอย่างนั้น ว้าถือเบารถเลยครับ ใส่เทอร์โบนี่ เสียงหอนดูเป็นไงอ่ะ เสียงดุดันครับ มากันแบบแพ็คคู่ เสียงจะทุ้มๆแป๊ดๆ ช่างฟ้าบอกคันนี้โจรปั๊มด้วยนะครับ ผมว่าผมยืนผิดทางแล้วพี่น้อง ฝุ่น แม่เสียคันเร่งนี่ตามเท้าเลยนะ ฝั่งนี้ก็เป็นเทอร์โบมิตซูเหมือนกันครับแต่เป็นเบอร์ศูนย์สี่นะครับ ท่อสามนิ้วเหมือนกัน จะเป็นโครงหลังดิบนะครับ ไม่ได้โครงหลังอันนี้ วู้ ไปครับแดดร้อนมาก อุณหภูมิโทรศัพท์นี่จะตัดแล้วมั้งนี่ <laughs> ช่างฟ้าเก็บโอ้โห ช่างฟ้าเก็บหัวงานแล้วครับ ถือว่าเหมาะครับ สำหรับการติดเทอร์โบ เพิ่มกำลังได้เยอะนะครับ แล้วก็ช่วยประหยัดน้ำมันได้เยอะนะครับกว่าเดิม อ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ